เห็นบ่น้อ ลม มันลมแฮงขยับกล้องบ่ค่อยได้เอาเอียงเอียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ได้แล้ว เดี๋ยวเอามือนี้มาเปิดตัวนี้เนาะ เอามือนี้จับไว้ลืมขากล้องเอาไว้รถอีกคันหนึ่งพอขี่อีกคันหนึ่งมา ความหมายคือมันออกบ่ได้ล็อกคอแล้วไปเอาไปใส่อีกคันหนึ่ง <laughs> รถมันยืนซ้อนกันอยู่สองคันคันที่ล็อกคอน่ะมันขวางคันนั้น แล้วยายหอมก็เลยเอากุญแจน่ะ ลืมหม้องบัดนี้หางใดก็เอาออกบ่ได้เพิ่นหลงเอาขาตั้งกล้องอะไปใส่ไว้อีกรถคันหนึ่งเนาะ ก็เลยได้มาใช้มือนี่ล่ะซอยเจ้าของหยิบ ซอยเจ้าของจับชั่วคราวเนาะเพราะว่ายายหอม เดี๋ยวเปิดพ่อสะท้อนสวัสดีครับสวัสดีพ่อสะท้อนค่ะสวัสดีพ่อสะท้อนค่ะพอดีมาจ่ายค่าไฟพ่อสะท้อนหนูออกมาจ่ายค่าไฟ หนูก็เลยขอโอกาสไลฟ์หน่อยแต่ถ้าไปที่บ้านลูกชายน่ะจะไปรดน้ำผักน่ะมันใช้ไม่ได้เลย สาเหตุคือ ลมมันลมแบบชนิดรุนแรงเพราะว่า มันคือ ลมมาฤดูของเมษายนเนาะ แต่งงมากว่าเอ๊ะทำไม มันมาฤดูเมษายนได้ยังไงหน้าหนาว หนาวเย็นจนได้นุ่งแขนยาว3มื้อเรียงกันล่ะ3มื้อนี่ล่ะอย่างต่ำเนาะข้างหน้านี่ก็เป็นต้นวินสันนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้โบราณเด้อพี่น้องเนี่ยดูพี่น้องมึงดู ดูท่อนใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ดูเรียงกัน ดูหน้าแป้นเด้อพี่น้องมึงหน้าแป้นเด้อ ถ้าเราไม่เชื่อเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงใหญ่โตขนาดนี้ก็คือนี่คือแตกตรงนี้นะไม่ใช่ปูนนะคือแป้นอีหลีอีหลอเด้พี่น้องเบิ่ง ต้นไม้อิหยังสิไปใหญ่มโหฬารมหากาฬเลยขนาดนั้นเนาะ สวัสดีคุณวิทยาคนเลี้ยงวัวในเกาหลี พ่อสาธรสวัสดีครับว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้องนะคะที่เข้ามารับชมนะคะบางทียายหอมก็ ไปหลังบ้านนะคะส่วนมากก็จะเข้าหลังบ้านเยอะนะเพราะว่าแสบตาแสบตาเจ็บดวงตานะคะบ่ค่อยไลฟ์ปานใดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็แบบขอไลฟ์หน่อยเนาะเพราะว่า จะ ไลฟ์ตอนเช้านะคะ ภาวะ เช้านะคะสายมาก็จะไปเข้าบ้านเพื่อนเหมือนเดิมแล้วก็เข้าหลังบ้านบ้างอะไรบ้างเนาะตามแต่โอกาสจะเอื้อนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปเอาบุญพเวทตัวพี่น้อง มื้อนี้แหละ
ปังไม่ไหว ลูฟี่ บักเก็ตใหม่
เสียงดังทำไมอุตส่าห์ปิดเสียงไว้ลืม เมื่อวานนี้เป็นบุญพเวทเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็แจกทุน แจกอิหยังเด็กน้อยด้อยโอกาส เรียนดีแต่ยากจนอิหยังประมาณนี้ล่ะ หอมก็ไปเอาบุญนะคะเพิ่นก็จะมีซองมาเราก็ไปเพาะบุญนั่นล่ะเว้าง่ายๆว่าเอาบุญพเวทนะคะ ทำบุญพเวทใส่ซองกันหลอนมื้อนี้ล่ะเพิ่นสิแห่ต้นเงินเข้าวัด แต่ว่า แห่กันหลอนนี่สิเป็นยามมื้อแลงเดะพี่น้องคาวแลง แต่ว่ามันจะค่ำเนาะ เพราะว่ามันอยู่ห่างจากบ้านประมาณ 4 กิโล ก็มันจะไปบ่สะดวกปานใด เพราะว่ามันต้องเข้าตลาด รถมันหลาย ยามมื้อแลง ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้ว รถหลายหลายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป แต่ว่าก็ไปเมื่อวาน ว่าสิไปทันหลวงปู่ศิลา บ่ทันซ้ำ หลวงปู่ศิลากลับก่อนเนาะ แต่ว่าพระอาจารย์ต้อม พระดังที่เสลภูมิ แถวอันลำชีเฮานั่นล่ะ เพิ่นท่าสะแบงล่ะ เพิ่นก็กลับ เพิ่นก็มาของเพิ่นเรื่อยๆ เพราะว่าวัดใหญ่เนาะ พระอาจารย์เพิ่นฉลองพระยศอันโน้นอันนี้อันนั้นหลายอย่างเนาะนะคะ เพิ่นก็มีวิทยุกระจายข่าวอิหยังอิหยังมาออกสื่อออกหยังให้เนาะ นั่นล่ะ เพิ่นก็มาออกข่าวออกหยังให้ คนก็หลายเนาะ โรงทานก็เป็นตับเลย สภ. เขาหลวง สภ. ทุ่งเขาหลวงหรือเปล่า ทุ่งศรีเมืองหรืออะไรล่ะ เมื่อวานที่ลงคลิปอยู่เนาะ ก็จะมีส้มตำ แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็ชาวบ้านก็จะมีกาแฟ แล้วก็คนมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้เนาะ ก็จะใส่ โอ้ แบบว่าแต่งตัวเป็นเจ้าเป็นนายพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นมายืนเฮ็ดกาแฟ ปั่นกาแฟ เฮ็ดโรงทานนะคะ คนที่เพิ่นมีใจดี มีเมตตาเนาะ เพิ่นก็เอามาแจกทุนการศึกษาเด็กน้อยนะคะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เต็มหน้าจอเลย แป้นแหม พ่อสาธร ไม้แป้นของเฮาแหม อิหยังสิไปใหญ่อลังการได้ขนาดนั้นเด้ บ่เคยเห็นแป้นที่ใหญ่ได้ขนาดนี้เด้นี่ พ่อเบิ่งนี่ หน้าแป้นนี่สังเกตเด้อนี่ นั่นมันแตกด้วยนะ ถ้าจะใช้ปูนอะมันไม่ใช่ เพราะว่ามันแตกเป็นรอยไม้เลย เห็นไหมนะ เนี่ยนะ เนี่ยดูมันใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนี่ย ของโบราณของอีสานเรานี่ไม่ธรรมดาเด้อ